สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่อง กิจกรรมการผจญภัยในถ้ำนะครับ อันนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะเรียกว่าเกมทอยเต๋า เป็นเกมที่ซ้อนอยู่ในเกมอีกที นะครับ ก็กิจกรรมนี้จะมาประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้ง นะ มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก นะ ให้ สะสมเต๋า เพื่อมาทอยนะครับ จะทอยทีละครั้งก็ได้ หรือทอยทีละห้าครั้งก็ได้ อ่าส่วนตัวแล้วชอบทอยทีละห้าครั้งนะครับ ขี้เกียจกดบ่อยๆนะ ก็ดูที่ตรงนี้เลยครับ ตรงที่รูปลูกเต๋าเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่แล้วสองลูก นะครับ กดที่บวกข้างหลังเนี่ยครับ กดเข้าไป มันจะบอกวิธีที่จะได้มาเพิ่ม นะครับ ก็คือคะแนนใช้งานวันนี้ถึงห้าสิบ ก็คือคะแนนภารกิจนะครับ ทำภารกิจถึงห้าสิบก็ได้มาอีกหนึ่งลูก ทำภารกิจถึงสองร้อยได้มาอีกหนึ่งลูก ทำภารกิจถึงสี่ร้อยได้มาอีกหนึ่งลูก ภารกิจรายวันนะภารกิจรายวัน อ่ะ ภารกิจรายวันคือตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปขนนก ข้างล่างนะ ที่เป็นรูปขนนกนะ ภารกิจเนี่ย คุณทำได้ห้าสิบคะแนน ได้หนึ่งลูก สองร้อยคะแนนได้หนึ่งลูก แล้วก็สี่ร้อยคะแนนได้อีกหนึ่งลูก นะครับ ตรงเนี้ย เนี่ย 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 คะแนนตรงนี้นะครับ เนี่ย คุณทำตามเนี่ย ภารกิจของเขาเนี่ยนะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆยังสามารถซื้อ ซื้อด้วยเพชรนะ ผมสายฟรีนะ เพื่อนๆสามารถซื้อด้วยเพชรได้นะครับ ซื้อด้วยเงินสดก็ได้ นี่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 ซื้อด้วยเงินสดก็ได้ หรือจะใช้เพชรแลกก็ได้นะครับ ห้าพัน เพชรแลกได้สองลูก แต่แลกได้สามครั้ง หรือพูดง่ายๆก็คือ หกเต๋าใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชร อ่ะ อ้าว ครั้งที่สอง อ่า ครั้งที่สามครับ รวมเป็นหกลูกเต๋านะครับ ใช้เพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็ดนะ นี่นะครับ เรียบร้อย อ่ะ รวมกันเป็น สิบเอ็ด ลูกแล้วนะครับ ผมทอย เต๋าห้าได้สองครั้งนะครับ อ่ะ แล้วก็กดเลยครับ กดตรงนี้เลยนะ กดตรงนี้เลย ปุ๊บ ก็จะทอยเต๋าทีละห้าลูกนะครับ ประโยชน์คือเพื่อความประหยัดเวลาเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย มันก็จะสรุปมาว่าเดินรอบนี้ได้อะไรบ้าง นะครับ อ่ะ รอบที่สอง เออ เก็บแมงมุมได้บ้างแล้ว โอเค นะครับ คุณเก็บอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นตัวแมงต่างๆ มันจะไปอยู่ตรงนี้ สิ่งมีชีวิตในถ้ำ นะครับ ด้วงครีม พอคุณโจมตีชนะมันนะครับ คุณก็จะได้ไอเทม นะ อาจจะได้รับ อาจจะได้รับไอเทมเหล่านี้ นะครับ อ่ะ มันแนะนำพลังต่อสู้ สองล้านห้า นะครับ สบาย สบาย เอาทับหลักเอาไปเลย ไม่ต้องเสียพลังงานครับ ไม่ใช้พลังงาน นะครับ แต่ แต่ แต่ใช้หอยครับ ใช้หอย หอยอะไรหอยนี่ครับหอยนี่หอยนี่หอยนี่นี่ นี่ไอหอยเนี่ยไอหอยเหยื่อพิษเนี่ย นะครับต้องใช้เหยื่อพิษ หนึ่งตัว นะครับ ในการไปล่อ ด้วงคีบออกมาอีกนะขนาดว่าเราทอยเต่าได้มาแล้วนะครับยังต้องใช้เหยื่อพิษด้วย เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามีเหยื่อพิษ ให้เอาเพชรแลกด้วยไม่จำเป็นครับได้มาเรื่อยๆ ได้มาเรื่อยๆนะครับตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย เหยื่อพิษสามตัวใช้เพชรห้าพันไม่ต้องไม่ต้อง มันได้มาเรื่อยๆจริงๆนะอย่างเมื่อกี้ก็ได้มาตวงแล้วนะครับ นอกจากว่าหาไม่ได้จริงๆนะครับก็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 ค่อยใช้เพชรเอาวันสุดท้ายนะครับ นะแต่ปกติได้มาเยอะมากนะก็กดโจมตีครับ ก็เลือกทัพ หลักของคุณนะครับที่โจมตีแรงสุดไม่ต้องเสียพลังงาน นะครับกดเดินทัพครับดูดูดูให้ดีนะคุณจัดทัพดีไหมนะครับ ใช้มดเกาะไม่ได้นะครับนี่เขาเขียนเตือนว่าใช้มดเกาะไม่ได้นะครับอ่ะเสียเวลามากแล้วเดินทัพเลย ชนะแน่นอนครับ นะมีตัวเดียวก็เลยปล่อยยาวไป เรียบร้อยได้อะไรมั่ง ถุย <laughs> งกว่ะแหมอุตส่าห์โฆษณาซะดิบดีได้เซลล์ได้อะไรแหมไม่มีเลย อ่านะครับตีสิ่งมีชีวิตในถ้ำหมดแล้วนะครับต่อมาก็นี่หัวหน้าสิ่งมีชีวิตในถ้ำ นะครับก็คือแมงมุมปูนี่เอง แมงมุมปูให้ไอเทมค่อนข้างเยอะนะครับ นะต่อให้เราหาเองไม่ได้ ก็ถ้าเพื่อนๆหาได้รีบเข้าไปร่วมทัพนะครับ นี่ มีรางวัลพิเศษได้ถึงสองครั้งนะครับได้ไข่ส้มด้วยนะนะครับได้สปอร์ด้วยนะครับของดีทีเดียว ก็ต้องวางครับ นะเป็นแมงมุมนี่ต้องวาง ออกมานอกรังนะครับก็หาที่วาง นะวางเลยไม่ต้องเสียพลังในการตีนะครับ ไม่ต้องเสียพลังในการตีนะครับให้กดรวมพลครับ นี่ของวันนี้ผมยังไม่ได้ตีเลยนะครับ รวมพลครับไม่ต้องเสียพลังเห็นไหมไม่ต้องใช้พลังนะครับตัวไหนไปตีก็ได้ นะครับ ยังไงก็ตาย อ๋อใช้มดละหารฤดูกาลไม่ได้ นะครับลืมดูลืมดู ฮะ นี่ นะครับนี่เขาบอกว่าใช้มดทหารฤดูกาลไม่ได้นะครับปรับทับหน่อย นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆก็เข้ามาครับ ใครๆก็อยากตีแมงมุมปู <laughs> โอเคนะครับ แมงมุมปูต้องวางแล้วก็พลังไม่เยอะนะครับตีไม่ยาก พอๆกับตีงูตีปูตีเม่น นะครับที่ มีให้ตีกันอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ ร้านค้าคะแนนร้านค้าคะแนนไหมมันเป็นรูปสัญลักษณ์หอยเขียวเนี่ยเห็นไหมหอยเขียวเต็มเลยที่คุณได้มาจาก แผนที่ นะครับได้มาเท่าไหร่ก็เอามาแลกของ นะครับซึ่งผมได้มาแล้วห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับก็ <laughs> ไอ้ห้าชิ้นแรกไม่ต้องหวังนะครับ หลักพันนี่ไม่มีทางถึง มันสะสมได้ก็จริงนะ แต่ได้ภายในเวลาที่เปิดกิจกรรมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เหลืออีกสองวัน วันกว่าๆว่ากันเถอะนะครับ <laughs> ก็ผมลุ้นแค่เนี่ยครับ ไข่ส้ม ไข่แมงส้ม นะครับ ผมลุ้นแค่ไข่แมงส้ม หกร้อยคะแนน ที่เหลือก็ ถ้าพอนะ ก็อาจจะซื้อ แมงสาบ นะครับ เห็นไหมตัวหายากแมงสาบมีเอามาให้แลกแล้ว นะครับ แล้วก็เศษๆมันก็เอาไปซื้อสปอร์ เอาไปแลกสปอร์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สอบถามเข้ามาได้ ผมจะใส่ลิงก์ Facebook แล้วก็ Line เอาไว้นะครับ นะ เพิ่มเพื่อน add friend กันเข้ามาได้นะครับ เข้ามาสอบถามปัญหาส่งรูป ถ่ายรูปหน้าจอเกม แล้วก็ส่งเข้ามาถามได้นะครับ ไอใน YouTube เนี่ยมัน พิมพ์ได้แค่ตัวหนังสือคุยกันลำบากหน่อยนะครับ หรือเพื่อนๆจะตั้งกระทู้ถามในเพจเกมมด ที่เป็นของภาษาไทยก็มีนะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้ นะ จะได้มาให้เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยมาช่วยกันตอบ นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากผู้สนับสนุนรายการสักนิดนะครับ
ถ้า iPhone iPad Notebook พี ซี ที่เพื่อนๆใช้เล่นเกมมดอยู่มีปัญหา iPad แบตบวมแบบนี้สามารถเปลี่ยนแบตใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ เพียงติดต่อมาที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าชัดๆแบบนี้ เห็นเลขทะเบียนชัดๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับจานดาวเทียม ประตูรั้วรีโมท ต้องการติดตั้งใหม่ หรือซ่อมของเก่าที่ใช้งานไม่ได้ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันที่ Geek Computer ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า สอง สี่ สี่ ยินดีให้บริการครับผม